เมื่อกี้หนูเล่าเรื่อง
เรื่อง
อะไรนะจากเป็นหมอหมา
คืออะไร
ก็ไม่เมื่อกี้ที่บอกว่า บุ๋มจะเป็นหมออะ อยากเป็นหมอหมาโตขึ้นไปตอนแรกอะ
อืม ใช่
แล้วรู้ตอนไหนว่าเลิกตั้งใจเรียนแล้วไม่เป็นแล้ว
ก็ตอนผลสอบออกไง
ตอนปออะไร
ต้นๆนี่แหละ
ใช่หรอประถมเหรอ
พอละน่าจะความรู้ไปไม่ถึง ยากเกิน
ผมเรียนภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอะไร
ภาษาไทยเอาไม่รอดเลยค่ะ จริงๆ
เอ้าหนูเรียนศิลป์ภาษาไหมอ่ะ
คุณต้องการอะไรจากบุ๋มคะ
อยากรู้อ่ะ
คุณไม่ต้องรู้หรอกคุณพี
แต่พี่ปูแก้มบุ๋มอ่ะ ไปดูดวงมาเขาบอกว่าเนื้อคู่บุ๋มอ่ะ จะเกี่ยวกับโรงพยาบาลด้วยนะคือคนที่ดูดวงให้แม่นขนาดนั้นในวันที่แบบ
กูเคยเล่าให้ฟังแล้วไง
ยังไม่รู้จักใครเลยคือไม่ได้รู้จักผม ไม่ได้รู้จักผมวันแรกที่รู้จักผมอ่ะ
ใช่
เป็นเรื่องแรกที่ได้ยินเลยว่าโอ๊ยเขาดูไว้นะแต่เขาบอกว่าคน
จะมีคนเข้ามาในชีวิตแต่ว่าจะเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับโรงพยาบาล
จะเกี่ยวกับโรงพยาบาลแล้วแก้มบุ๋มเข้าใจว่าสัตวแพทย์
หายว่าละหมอหมาไม่มีถูกใจเลยนะ
แล้วก็เลยหา คือก็เลยเวียนเอาหมาเนี่ยไปรักษาหลายโรงพยาบาลสัตว์มาก เพื่อจะได้เจอหมอหมาว่าเป็นคนไหน
พีท โทษนะอย่าพูดเกินไปขนาดนั้นหนูก็ไม่ได้ทำแบบนั้นหนูก็หาอยู่ที่เดิมๆแล้วหนูก็นึกในใจ
ที่ไหนก็ได้
มันคงไม่มีเนาะ
แต่คิดไว้เลยว่าเป็นสัตวแพทย์
มันก็ต้องเป็นสัตวแพทย์ป่ะมัน
ไม่ตอน ผมจำได้แม่นมากว่า เขาบอกว่า
นี่ละหมอแก
ไม่เป็นโรงพยาบาลก็เป็นโรงงานเกี่ยวกับน้ำป่ะที่หนูเล่าให้ฟังอะอะไรที่เกี่ยวกับน้ำอ่ะ
เออ ใช่แล้วหรือไม่ก็อะไรที่เกี่ยวกับน้ำ
เออ
อ้าวแล้วถ้าไม่งั้นหนูจะเป็นใครอะเกี่ยวกับน้ำ
เอาจริงป่ะ ชลประทาน
อะไรพี่
เกี่ยวกับน้ำไง
กดราคาสองรอบเผื่อจะได้ราคาลด
ทุกคนคิดว่าคนทำเกี่ยวกับน้ำคืออะไรครับ กะลาสีเรือ
น้ำปลา
ฮะ
น้ำปลา ก็น้ำ ปลามงก็น้ำเกี่ยวกับน้ำ น้ำดื่มก็เกี่ยวไม่แต่มันจบแล้วเนอะมันไม่ได้แล้วเนอะ
ใช่แต่เขาก็มีน้ำใช่ถูกต้อง
สิงเลยเหรอ อ่ะน้ำแข็งก็น้ำปั๊มน้ำมันก็ใช่ ก็มีทุกอย่างมันใกล้ตัวมากกว่าดับเพลิงเลย
น้ำปลาร้าส้มตำ นั่นเป็นเหตุผลที่ โอเคมันดูตรงกับคำทำนายเขาทำงานโรงพยาบาลก็เลยมาที่โรงพยาบาลเลยครับ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าพี่พีนะไม่เชื่อหรอก เรื่องเนี้ยเขาไม่เชื่อหรอก
ใครพูด
เขาบอก
หมอที่ดูให้ใช่ไหม
โคตรแม่นโคตรซิ่งโคตรแซ่บโคตรเฟี้ยว
แต่ว่าเราไปเจอมาด้วยนะครับ แล้ว จริงๆเนี่ยคนที่ดูดวงให้บุ๋มก็บอกว่า คนนี้แหละใช่เลยบุ๋ม เขาจะพาบุ๋มไปได้ดีแน่นอน
เขาพูดอะไรตอนไหน
บอกว่าคนนี้คือคนที่บุ๋มรออยู่ขอพิกัดหมอค่ะ
บอกไม่ได้ค่ะเพราะว่า
คิวแน่นมาก
หมอเขา พี่เขาไม่ค่อยรับคนใหม่เรา
เรื่องพอไม่เคยดูดวงเลยจริงๆอยู่ห่างไกลกับเรื่องนี้มากชีวิตอะครับ เรา
พี่พีนะไม่ดูแต่แม่พี่พีดูค่ะ ดวงอะ
ดูไม่แต่แม่ดูแค่เหมือนแบบเลิกงามยามดีอะไรแนวนั้น
ไม่แม่เอาแม่ดูดวงหนูด้วย
อ๋อใช่ก็คือเอา
ว่าไปกับพี่พีได้หรือเปล่า
ไปดูผูกคือไปดูในแง่ไม่ได้ดูเป็นดวงแบบอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเอาไปดูในแง่เหมือนแบบ เป็นซินแสอะที่ดูเหมือนดูฮวงจุ้ยอะ แล้วเขาก็ไปดูวันเดือนปีเกิดว่าไปกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกว่า
เขาบอกว่าได้ เขาบอกว่า อยู่ด้วยกันได้ บ้านไม่แตกบ้านไม่พัง จริงๆปีกระต่ายกับปีมังกรอยู่ด้วยกันแล้วโอเค คือปกติอะเวลาเราเจอคนอะเราจะเจอปีใกล้ๆกันไง
ล้างหน้าตะกร้าสำหรับ ตะกร้าเนี้ย
ใช่คิดว่าการทำเจอน้องบุ๋มคือการ
คุณแม่ แล้ว
ตอนมัธ